อ่ะไปครับไปดูแตงกวากัน ไหนแตงกวาอยู่ไหน แล้วแล้วลูกไม่เดินไปทางโน้นนะทางโน้นก็ไปได้ เออแล้วทำไมพี่โก้จะมาทางนี้ทำไมไม่
ทำ
อ่ะรอก่อนรอยืนรอตรงนี้ก่อน
ปลาสะบัดน้ำใส่หนูด้วย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอคุณมิ้นก่อน ผูกเชือกให้แตงกวามันไต่ครับเราต้องให้แตงกวามันไต่เพราะว่าแตงกวามันเป็นเถานะครับ อ่ะเราเข้าไปดูที่ใครจะเจออะไรเนี่ยใครจะเจอแตงกวาหรือยังไหนแตงกวาอยู่ไหน ไหนแตงกวาอยู่ไหน
หนูเห็นแตงกวาเยอะเลย
ไหน
แล้วก็มันไป
ไม่จับมันนะลูกไม่จับมันนะอ่ะใครเจอลูกแตงกวาบ้างเอ่ย ไหนลูกแตงกวาอยู่ไหนไหนแตงกวาอยู่ไหนลูก
แต่ว่าไม่เห็นเลย
ไหนแตงกวาอยู่ไหนใครเห็นแตงกวาบ้าง
มีใบไม้
อ่ะแปลงแตงกวาอยู่ด้านนี้ลูกไม่ใช่อันที่พี่บรรดาไปเนี่ยอันนี้คือแตงกวา ข้างในก็มีลองเข้าไปดูข้างในหน่อยใครหาแตงกวาเจอ
ไปเลย
อ่ะดูซิ ไหนไหน
ยังไม่มีใครเห็น
ไปทางนี้ก็ได้ครับไม่ต้องตามเพื่อนไปทั้งหมดเราไปทางนี้ก็ได้ คุณมิ้นเห็นน้องไหม ไหนลูกแตงกวา ใครเจออีกใครเจออีกไหนแตงกวาใครรู้จักแตงกวาบ้าง อ่านี่ไงเห็นไหมไม่มีใครเห็นเลย อ่าเบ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 าอ่าหนึ่งลูกนะครับอันไหนอีกอันไหนลูกใหญ่อีก นู่นไงตรงนู้นก็มีลูกตรงนั้นก็มี เบาๆนะครับจับเบาๆจับเบาๆอ่าด้านนี้ก็มีนี่ไง นี่ไงแตงกวา
แล้ว
อ่าแตงกวาอ่าด้านนู้นมีไหมไปดูซิ ไหนครับอันไหนอันเล็กเรายังไม่อ่าใช่ลูกใหญ่เลย อ่าด้านนี้ก็มีนี่ไง มังกร อันย่าไงลูกแตงกวา อ่าฝั่งนู้นมีไหมครับ นู่นไงอันนั้นโดนนะโดน เนี่ยเข้าไปอีกอะไรนั่นไง ไม่ใช่อันนั้นลูกเล็กนู่นลูกโตที่พี่เคนน่ะข้างหน้าพี่เคนน่ะลูก อ่า นี่อันนี้ก็มีเนี่ยกันนะโดนข้างล่างลูกข้างล่าง ข้างล่างตรงโน้นนี่นั่นที่พี่เคนนะ
อันนี้ก็มี
อ่า ถือไว้นะครับของใครอันไหนนะดอนเจอหรือยังนะโมได้ยัง เอาอันเดียวลูกแบ่งให้น้องอันหนึ่ง เอ่อไอเดียเอาลูกมันลูกมันลูกโตๆเหมือนของมังกรไอเดียไปเอาใหม่
แล้ว
ไอเดียไปหาใหม่ครับลูกลูกลูก
แต่ว่าอย่าอย่ามาแทรกของจอมของพี่นะ
นะโมเอาลูกใหญ่นะลูกใหญ่นะตรงไหนลูกใหญ่ลูกเอาลูกใหญ่
เด็ดยังไงอ่ะ
เรายังไม่เก็บลูกเล็กนะคะ
มันเอายังไงอะคุณ เดี๋ยวค่อยสอนหนูแล้วกันนะ แกก็เหมือนแตงกวา
ลูกมันเริ่มเลย
อันนี้
นี่แตงกวาลูกมันเริ่มเลย
โอ้ย
แตงกวาลูกมันเริ่มเลยแตงโม
อุ้ยหรือว่าน้องจะเอากับลูกเล็กอันนั้นก็ได้นะ
จองไหมฮะจองไว้
มันมี
ใหญ่
มันมีอยู่แล้วมันข้างล่างมันก็มีนะ
พี่บูจะเอาอันนี้
ขนาดน่ะ
ลูกเล็กจิ๋วนะ
อ่าเริ่มจากของใครดีเอ่ยอ่ามาเริ่มจากด้านนี้นะครับมาเริ่มจากด้านนี้
ไม่ใช่เอาอัน ของหนูอันนี้
อ่ามาตัดให้จับจับดีๆนะทนนะจับสองมือเลยจับตรงกลาง
จริงด้วย
อ่าช่วยคุณมิ้นดูสิ เย่อ่าอัญญามายืนตรงนี้ลูกป่ะอ่าของพี่กัปตัน กัปตันจับดีๆนะ
ลูกคนนี้ไหม
อ่าช่วยคุณมิ้นดูหน่อยเลยไปไปยืนรอกับน้อง อ่ามาด้านนี้นะครับไหนของใครมังกรไหนของมังกร
เอาสองลูก
มามาแล้ว
นี่ค่ะ
เอ่อครูเอกยังไม่ได้ให้เก็บเองนะครับ ครูเอกยังไม่ได้บอกเลยว่าให้ครูเอกให้เก็บ ครูเอกเป็นคนตัดให้นะ
พ่อเอ๋น้ำมันเด็ก
อ่าไปดูไป เดี๋ยวใครเด็ดเองนะจะอดกิน ครูเอกยังไม่อนุญาตเลยอ่าให้คุณมิ้นดูสิครับ อ่าหลบแล้วไหนใครยังไม่ได้นะโดนไหนของลูกอยู่ไหน
ขอได้บ้าง
อ่าเดินไปตรงนู้นเลยลูกเดินไปนั่งเลยครับไปทางนี้ค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ถัง พ่อเอ๋เขาหนูเอาลูก
ไหนครับ อ่าจับไปเลยครับจับไปเลยพี่พอดไปหาก่อนของพี่พอดไม่งั้นไม่มีนะเอาจับดีๆจับดีๆลูกเดี๋ยวหล่น อ่า อ่าน้ำมนต์วันหลังน้ำมนต์ต้องรอครูเอกนะครับ อ่าพี่บูเอาลูกใหญ่ลูกอันนั้นยังเล็กอยู่นะครับมันยังเล็กอยู่
คุณไม่มีลูกไหนไหมอ่ะ
อ่าจับครับจับพี่โป้จับ
มีลูกใหญ่ไหมอ่ะ
อ่าพี่เคนไปเอาลูกใหญ่อันนี้ยังเล็กอยู่นะโดนไม่มีแล้วไปหามาเลยแล้ว อ่าพี่พอ
ก็คือ
แล้วเดินโมเดลวิ่งไปวิ่งมาลูกอ่ะลูกไม่หาของใครใหญ่ที่สุด อ่าดูดูดูซิหลิงหันดูซิของใครใหญ่ที่สุด ไหนดูของพี่กับตันชูซิของพี่ปีโป้ของพี่ขวัญข้าว โอ้ของพี่น้ำมนต์ก็ใหญ่ของพี่อัญญาก็ใหญ่ใหญ่มากเลยเห็นไหมครับอ่ะเปิดขอดูลูกนึง นี่แตงกวาสีอะไรครับ
สีเขียว
ฮะสีอะไรนะ สีเขียวแตงกวามันลูกสั้นหรือลูกยาวครับ ยาวลูกยาวเลยเห็นไหมครับนี่ อ่า
มันเผาพันเดียวกับ
อ่าไหนดูที่ของใครยาวกว่า โอ้ยาวเลยนะครับนี่เราลองมาทาบดูนะครับพี่อัญญาเปิดดูซิอ่านี่โค้งนิดนึงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแตงกวาที่เราไปดูกันมันก็มีลูกแล้วแล้วเราก็ เราก็จะกินได้ด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะครับเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง เดี๋ยววันจันทร์ เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาทำอาหาร จากแตงกวากันดีไหมครับ อ่า เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาทำอาหารกับแตงกวากันดูซิว่าเราจะทำอะไรดีนะครับ อ่า เราจะเอาแตงกวาไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราเอาแตงกวาไปให้คุณครูเก็บก่อนนะครับ อ่ะ
ของเรามีเขาเป็นโลกใครใครอยู่ที่เรามาก
ไม่เป็นไร เพื่อนปลูกให้เราแล้ว
พอแถวปัง ปัง ไป ไปตรง ตรง
อ่ะขยับอีกลูกขยับอีกขยับอีก
ต้นจมดินด้วย
อ้าวไหนดูซิ
นี่ตะขาบ
มันตายไหมครับ คุณมิ้น คุณมิ้นเดินอ้อมมาได้ไหม
ต้นนั้นก็ตายแล้วอ่ะ
ไหนไม่ใช่ตะขาบ
อันนี้ของใครอ่ะก็ตาย
อันนั้นไม่ตายถูกนั้นยังไม่ตาย
อันนี้
นะครับ อันนี้มันก็ อ่ายาก
อันนี้ตาย
ไม่ตายครับ เดี๋ยวมันก็โตนะครับ เดี๋ยวมันโดนฝนหลายวันลูกมันก็เลยยังไม่ค่อยโต เดี๋ยวเปิดก็เอาเอาปุ๋ยไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนมาใส่นะครับ
เฮ้ย
แล้วเดินมานี่ก่อนมาดูผักของตัวเองก่อน
เรือ
เดี๋ยวมันก็เอามูลไส้เดือนใส่เดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูซิว่าใกล้ๆของเรามีต้นหญ้าตรงไหนบ้าง นะครับ
นั่นคือต้นกระบองเพชร
ใช่ใช่ อ่ะถอนมาเลยลูกถอนไปเลย อะไรนะครับ อ่ะจับใส่กระเป๋าเลยลูก เอาไหมอะไรเอาไหม
ไม่ยาก
ใช่แล้วมันเกิดมาอีกแล้ว มันเกิดเหมือนนดลเลย ไอเดียนั่นลูกที่เท้าลูกอ่ะย่าครับ ดึงเลยลูกดึงเลยอ่า อ่ามาด้านนี้ลูกอันนั้นไม่เป็นไรลูกอันนั้นเดี๋ยวค่อยเอาจอบมาได้นะครับ มาด้านนี้ลูก ไหนหญ้าอันนั้นไม่ใช่หญ้า นั้นผัก ไหนผัก เห็นที่หมูถอนไม่หมดแล้วลูก ถอนแล้วเอาไปด้วยครับโอ้ย ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เยอะเลย